ยาย ยาย มาหาแม่เร็ว พี่อยู่กับแม่เนี่ย พี่นั่งอยู่กับแม่เนี่ยสยาย มา กลับบ้านเรียกสิก็เคยอยากกลับบ้านน่ะ สีนวล มองนี่ลูกมา มอง สีนวล สีนวลเอ้ยจีนวลเอ้ย อาจีนวลเอ้ย จีนวลน่ารักเลยอ้อนแม่นะเนี่ย มานั่งตักเนี่ยอ้อนแม่เนี่ย อ้อนแม่เนี่ยกลัวแม่ไม่รักเหรอลูก สีนวลกลัวแม่ไม่รักเหรอ แม่ก็รักทุกวันนั่นแหละ แม่ก็รักสีนวลน่ะเลี้ยงมาจนแก่แล้วเนี่ย เลี้ยงมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย เก็บมาจากข้างทางนะเนี่ย มาเป็นสีนวลอยู่ทุกวันเนี่ย เก็บมาจากข้างทางนะเนี่ย เนาะ ไม่พูดอ่ะวันนี้ทำไมไม่พูดอ่ะลูก ทำไมไม่พูด อ้อนแม่อยู่ตักเนี่ย